ชมตลาดค่ะชมตลาด <laughs> โอ้โหตลาดเยอะแยะเลยค่ะ แต่ว่าหัวหอมยังไม่รู้เนี่ยไม่รู้จักเลย ชมตลาดค่ะ ชมตลาดชมตลาดมีหมูมีหมู ของกินเยอะแยะเลยค่ะ หมูหมุนติ้วติ้วเลย โอ้หมู โอ้มีไก่พร้อมนะ วันนี้มาตลาดนะคะ มาตลาดเลยค่ะตลาดตลาดมาเที่ยวตลาดค่ะ ตลาดก็มาตลาดนี่ ของเต็มเลย <laughs> มาตลาดก็ตลาด ตลาดเลยค่ะ แล้วของเยอะแยะเลย หมู ไม่หมูกิโลละ39โอ้ถูกเลย เซเว่นเซเว่นโอเคจ้า นี่รถจัดน้อยค่ะ